วิวภาพยนตร์ RED ONE ภาพยนตร์ต้อนรับวันคริสต์มาส เรื่องย่อ หลังจากซานตาคลอส codename RED One ถูกลักพาตัวไป หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งขั้วโลกเหนือ แสดงโดยดเวนจอห์นสัน ต้องร่วมมือกับนักล่าเงินรางวัล ที่มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วโลก แสดงโดยคริสอีแวนในภารกิจที่เต็มไปด้วยแอคชั่น และการเดินทางไปทั่วโลก เพื่อกอบกู้และปกป้องคริสต์มาสเอาไว้ให้ได้ รีวิวด้านเนื้อเรื่อง RED ONE คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่เหมาะแก่การรับชมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเลยก็ว่าได้ เพราะภาพยนตร์เต็มไปด้วยเรื่องราว และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสในทุกจังหวะของการนำเสนอ ถ้าหากใครอินกับเทศกาลคริสต์มาสก็อาจสนุกและบันเทิงได้โดยง่าย รวมทั้งอาจมองข้ามจุดด้อยของภาพยนตร์ไปได้อย่างง่ายดายด้วยเสน่ห์ที่คุ้นเคยของภาพยนตร์วันคริสต์มาสที่มีมานับต่อนับ ทว่าตัวภาพยนตร์กลับไม่มอบความเอิบอิ่มใจเท่าที่ควร และจังหวะของการเล่าเรื่องที่ดูผิดจังหวะแทบทุกช่วงของการนำเสนอที่ดูขาดขาดเกินเกินๆและการดำเนินเรื่องที่อ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัด RED ONE ใช้กลวิธีหลากหลายเพื่อดึงดูดผู้ชม ให้เพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่พยายามสร้างความแตกต่าง แต่กลับล้มเหลวในสิ่งที่ต้องการนำเสนอเพราะ RED ONE กลับนำเสนอบทสรุปแบบรีไซเคิลที่เห็นกันมาหลายครั้งหลายคราในภาพยนตร์ประเภทเดียวกัน อีกหนึ่งที่ยังสร้างความแตกต่างและน่าสนใจที่ดูโดดเด่นจากการนำเสนอทั้งหมดคงหนีไม่พ้นการผูกมัดเรื่องราวในตำนานต่างๆ ที่ดูน่าสนใจ และนำมาสอดแทรกต่อการนำเสนอเสียมากกว่า เพราะจะว่าไปแล้วองค์กรภายในเรื่องนั้นต่างมีชิ้นส่วนที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก แต่ภาพยนตร์กลับนำเสนอประเด็นนี้เพียงนิดเดียวเท่านั้น เพื่อให้ภาพยนตร์ยังคงธีมคริสต์มาสต่อไป แต่ก็ไม่สามารถสร้างความน่าสนใจได้เท่าที่ควร โชคยังดี ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงมีองค์ประกอบอื่นๆ มาช่วยเสริมให้ไม่เหี่ยวเฉาไปเสียก่อน Red One ยังคงมอบความบันเทิงผ่านมุกตลกที่ย่อยง่าย และยังคงทำให้ตลอดการรับชมเพลิดเพลินถูไถไปได้บ้าง และการแบกหนังของนักแสดงบางท่าน ที่ช่วยให้มีสีสันอย่างคริสอีแวนที่ยังคงแสดงออกมาได้อย่างออกรสออกชาติกลมกลืนไปกับเรื่องราวอย่างไม่มีติดขัด ในส่วนของดเวนจอห์นสันก็ยังคงมอบการแสดงในมาตรฐานอย่างที่เป็นมาเสมอได้อย่างไม่ติดขัด เพราะส่วนหนึ่งบทที่ได้รับก็มีความเข้ากับมาดที่ดูเคร่งขรึมของดเวนจอห์นสันไปทุนเดิมอยู่แล้วนั่นจึงทำให้การแสดงร่วมกันระหว่างคริสอีแวนและดเวนจอห์นสันต่างแสดงเป็นคู่หูได้อย่างไม่ติดขัด และดูเป็นธรรมชาติได้อย่างลงตัวทีเดียว และตัวละครอย่างแคลมปัสก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มอบความบันเทิงท่ามกลางบรรยากาศของเรื่องที่เกือบดับแต่กลับมาสตาร์ทติดได้อย่างน่าพิศวง รวมถึงเป็นตัวละครที่มีดีไซน์ที่ชวนนึกถึงบีสจากโฉมงามกับเจ้าชายอสูรอยู่พอสมควร
นี่มันตัวละครสเปคของฉันชัดๆอ้าโดยเฉพาะช่วงท้ายนี่มันคุณพระ คือมันใช่เลย
พร้อมการสอดแทรกบรรยากาศที่ดูวังเวงได้อย่างน่าสนใจ แม้ว่าที่กล่าวมาข้างต้น อาจดูเหมือนค่อนข้างไปในทางไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Red One มีการ setting โลกออกมาได้อย่างสร้างสรรค์ และน่าติดตามเรื่องราวในโลกนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะยังมีอะไรที่น่าค้นหาอีกมากมาย และการดีไซน์ตัวละครต่างๆ ได้อย่างมีเอกลักษณ์สรุป Red One คือภาพยนตร์ที่ย่อยง่าย ดูเพลิน แม้อาจมีจุดที่ลากยาวเกินไปบ้าง บวกกับการบิ้วอารมณ์ที่แลดูแห้งแล้ง แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่บันเทิงได้เรื่อยๆ อีกเรื่องหนึ่งของปีนี้ ในส่วนด้านพากย์ไทย คือส่วนที่เพิ่มสีสันและรสชาติต่อการรับชมที่ดีพอสมควรเลยทีเดียว แนะนำมากๆ ขอขอบคุณที่รับชมการรีวิววันนี้จนจบ หากชอบอย่าลืมกดติดตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย แล้วพบกันในคลิปถัดไป